โอ้ยแหล่ว่าเป็นกะสิแหล่หาสิแตก โอ้
เงา
ครับไม่หยังเรา
โอ้ย
แตนกับลุงพลเขาติดแต่งงานกัน ให้น้องไปซอยสู่ขวัญเนี่ย
อ่ะต่อไปนี้หมอยาวที่ทำพิธีแล้วเด้อ
มือนี้เป็นมือสันวันดีวันดีที่วิมุตตโชคเพิ่นได้ตกแต่งแล้วจึงได้ยกย่อมา บัดนี้ นะผมสิอวยพรให้อวยพรนี่แถมส่งให้แลลุงพลดองพี่น้องให้จำไว้อย่าสะลืมลุงพลเอ๋ยซื้อเล่นเจ้านี่ซื้อหยังกะหือ
อันว่าตัวผมนี่ก็ชื่อว่าลุงพล ครับตัวผมนี่ก็ชื่อว่าลุงพล ครับ
โอ้ยแหล่ว่าเป็นกะสิแหล่หาสิแตกมันโอ้ยแหล่ว่าเป็นกะสิแหล่หาสิแตกมันหยังกะรอกกะเทียละฮะเนี่ยลุงพลเอ๋ยได้ข่าวว่าเจ้าอยู่บ้านกกอกเด่นคนดังคนงามโอ้ยเจ้าบ่าวไปพ้อกันกับเจ้าสาวครั้งแรกนี่เฮ็ดจังไหนจังพ้อกันล่ะเฮือล่ะลุงพล
เฮ็ดงานอยู่บริษัทเดียวกันครับ
โอ้เฮ็ดงานอยู่บริษัทเดียวกันก็เลยแอบไป สันทอ
แอบจีบกัน
โอ้แอบจีบกันล่ะกับป้าแตนเฮ็ดจังไหนป้าเพิ่นไปจีบที่แรกนี่รู้สึกจังไหนล่ะป้า
ซื่อๆค่ะ
อ๋อซื่อๆบ่
ซื่อ
อ๋อเจ้าบ่ฮู้ดอกว่าลุงพลน่ะเราเคยมีเมียน้อยแล้ว ชื่อว่า แต๋วอยู่แถวถนนพระราม2น่ะอยู่โรงงานแล้วก็ส่งเสียอยู่คู่มือนี่ขอบ่อยากเว้าหลายใหญ่ห้างดอกห้างมันเหรอ
เขาให้มึงมาสู่ขวัญใหม่ก็มาทำลายขวัญเขาเขาให้มึงมาสู่ขวัญใหม่ก็มาทำลายขวัญเขา
โอ้บ่ ขอโทษขอแพ้หลายอายกับหลงปากหาจึงจบจึงตับมันให้ฉลาดและรอบรู้สู้ผัวเจ้าผู้สู้แนว ว่ามาเยอะกว่านะ
มาเด้อ